สวัสดีค่ะ โค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่การเมืองเดือดจริง ๆ นะคะ
เดือดมากครับ แต่ละพรรคก็สาดแคมเปญใส่กันไม่ยั้งเลย
วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกพรรคที่คนจับตามากที่สุดพรรคหนึ่งอย่างพรรคประชาชนกันค่ะ
ครับ
ว่าเบื้องหลังเกมที่เขาเล่นอยู่เนี่ยเขาวางหมากไว้ยังไงกันแน่
ใช่เลยครับ วันนี้ข้อมูลที่เรามีในมือนี่เอ่อมาจากหลายทางมาก
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีทั้งบทสัมภาษณ์ล่าสุดเลยของคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิกับคุณศิริกัญญาตันสกุล
อืม
มีผลโพลจากหลาย ๆ สำนัก แล้วก็บทวิเคราะห์ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับ เราจะมาปะติดปะต่อข้อมูลพวกนี้เข้าด้วยกัน
เพื่อให้เห็นภาพรวม
ใช่ครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าพรรคประชาชนกำลังเดิมพันกับอะไร และต้องเจอกับความท้าทายแบบไหนในสนามเลือกตั้งที่สำคัญครั้งนี้
น่าสนใจมากค่ะ คือพรรคนี้เขาดูทะเยอทะยานสูงมาก ตั้งเป้าแลนด์สไลด์เลย
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนเดินอยู่ในดงกับระเบิดทางการเมืองเหมือนกัน ทั้งมรดกคดีความจากพรรคเดิม
ครับ
เรื่องนั้นเรื่องใหญ่เลย แล้วก็ต้องสู้กับกระแสชาตินิยมที่แรงขึ้นเรื่อยๆด้วยคำถามสำคัญก็คือ นโยบายที่เขาเสนอมาเนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะแรงต้านมหาศาลพวกนี้ได้หรือเปล่า
เป็นโจทย์ที่ใหญ่มากครับ ซึ่งกลยุทธ์แรกที่เราเห็นชัดๆเลยนะ จากบทสัมภาษณ์ของคุณณัฐพงศ์ก็คือการพยายามจะเปลี่ยนโจทย์ให้มันง่ายขึ้น
อ๋อ ที่เขาพยายามจะวางกรอบการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นศึกระหว่างรัฐบาลประชาชนกับรัฐบาลอนุทินใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เหมือนจะบอกว่ามีแค่สองตัวเลือกหลักๆ ในสนามนี้
ใช่เลยครับ มันคือยุทธศาสตร์การสื่อสารที่ฉลาดมากนะ คือเป็นการสร้างคู่เปรียบเทียบที่ชัดเจนสุดๆว่าถ้าไม่เลือกเราก็จะได้อีกฝั่งไปบริหารประเทศ
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับผลโพลหลาย ๆ ที่
ค่ะ
ที่ชี้ว่าสองพรรคนี้ คะแนนนิยมตีคู่กันมาเลยในขณะที่ยังมีกลุ่มคนอีกจำนวนมากที่ยังลังเลอยู่
ยังไม่ตัดสินใจ
ครับ การวางกรอบแบบนี้ก็คือความพยายามจะดึงกลุ่มคนลังเลนี้ ให้มาอยู่ฝั่งตัวเองให้ได้มากที่สุด
แต่การทำให้มันดูง่ายแบบนี้มันไม่มีความเสี่ยงเหรอคะ
มีแน่นอนครับ
ไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในบทวิเคราะห์ก็พูดถึงประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน คือมันเป็นดาบสองคมเลย
ค่ะ
ด้านหนึ่งมันช่วยสร้างความชัดเจนและก็กระตุ้นฐานเสียงตัวเอง แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็อาจจะผลักไสคนที่ไม่ได้ชอบความขัดแย้งแบบสุดขั้ว
ให้ถอยห่างออกไป
ใช่ครับ ซึ่งผลโพลตอนนี้ก็ยังชี้ว่ากลุ่มคนที่ไม่ตัดสินใจยังมีสัดส่วนที่สูงมาก ก็แปลว่ากลยุทธ์นี้ยังโน้มน้าวคนกลุ่มนี้ได้ไม่ทั้งหมด การต่อสู้มันยังสูสีกันอยู่มากครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือพยายามจะกำหนดกติกาของเกม แต่ก็มีคนที่ไม่ยอมเล่นตามเกมนี้อยู่เยอะเหมือนกัน และนอกเหนือจากเกมรุกที่พยายามสร้างแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีเกมลับที่หนักหน่วงมาก
ครับ
โดยเฉพาะประเด็นที่อยู่กับพรรคนี้มาตลอด อย่างเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เรื่องนี้เป็นเหมือนต้องบอกว่าเป็นชนักติดหลังที่แกะไม่ออกจริง ๆ ครับ
อืม
คุณณัฐพงศ์ก็พยายามจะชี้แจงจุดยืนนะว่าพรรคจะผลักดันเรื่องนิรโทษกรรมคดีการเมือง ซึ่งรวมคดี หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปด้วย แต่ก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันไม่ใช่การแก้ไขตัวกฎหมาย
แต่ก็ยังโดนโจมตีอยู่ดี
ใช่ครับ แล้วก็โจมตีกลับไปที่คุณอนุทินว่าพยายามเอาเรื่องนี้มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง มาสร้างนิทานหลอกเด็ก
แต่ในความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ เพราะมันไม่ได้จบแค่จุดยืนทางการเมือง แต่มันมีมรดกทางคดีความตามมาด้วย
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับพรรคประชาชนเลย บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ให้เห็นภาพเดียวกันเลยว่า ปัญหานี้มันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ สาม ท่อน
สามท่อน
ครับ มาจากกรณีการเสนอแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ในอดีตสมัยพรรคก้าวไกล ท่อนแรกคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ว่าการกระทำนั้นเป็นการล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
ท่อนที่ สอง คือคำวินิจฉัยนั้นถูกนำไปใช้เป็นเหตุผลหลักในการยุบพรรคก้าวไกล
แล้วท่อนที่สามล่ะคะ
ท่อนที่ สาม ซึ่งเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ยังเดินอยู่ คือมันนำไปสู่คดีจริยธรรมร้ายแรงกับอดีตสส สี่สิบสี่ คน ซึ่งในจำนวนนี้ ยี่สิบห้า คนก็ยังเป็นสสของพรรคประชาชนในปัจจุบัน
โห
และยังมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกปปชชี้มูลความผิดในอนาคต ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองได้เลยครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนมีดาบแขวนอยู่บนหัวตลอดเวลาเลยนะ แล้วทางพรรคเขารับมือกับความเสี่ยงนี้ยังไงบ้างคะ เท่าที่เห็นในบทสัมภาษณ์ของคุณสิริกัญญา เหมือนจะมีการเตรียมแผนรองรับไว้แล้ว
ครับ เขาเรียกว่าเป็นการบริหารความเสี่ยง คือย้ายสสทั้ง ยี่สิบห้า คนที่มีคดีติดตัว ไปอยู่ในระบบบัญชีรายชื่อทั้งหมด
อ๋อ ไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ครับ เหตุผลก็คือถ้าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดคือถูกศาลตัดสิทธิ์ทางการเมืองจริง ๆ คนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับถัดไป ก็สามารถเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทนได้ทันที
อ๋อ ก็คือจำนวนสสในสภาไม่ลดลง
ถูกต้องครับ มันจะไม่กระทบกับจำนวนสสของพรรคมากนัก และที่สำคัญคือไม่ต้องจัดเลือกตั้งซ่อมให้สิ้นเปลือง
เป็นการวางแผนแพทมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แต่ในทางการเมืองภาพลักษณ์มันก็สำคัญมากเหมือนกันใช่ไหมคะ คือในขณะที่พรรคต้องมารับมือกับความเสี่ยงทางกฎหมาย อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ประเด็นนี้โจมตีเชื่อมโยงกับเรื่องที่ใหญ่กว่าอย่างกระแสชาตินิยม
ประเด็นนั้นเลยครับ มันเชื่อมกันพอดีเลย จากข้อมูลที่เรามีจะเห็นว่าคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย ประสบความสำเร็จอย่างมากในการสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยม
โดยเฉพาะเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่เลยครับ การเข้าไปจัดการปัญหาความขัดแย้งตรงนั้นอย่างแข็งขัน มันโดนใจคนกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคง ในขณะที่จุดยืนของพรรคประชาชนในหลาย ๆ เรื่อง รวมถึงเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย มันมักจะถูกตีความหรือถูกโจมตีว่าสวนทางกับกระแสชาตินิยมนี้
มันเลยยิ่งตอกย้ำภาพความแตกต่างของสองขั้วนี้ให้ชัดขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ เป็นการสู้รบกันทางความคิดที่ดุเดือดมาก
ฟังดูแล้วเหมือนกำลังเล่นเกมรับอย่างหนักเลยนะคะ ทั้งสู้คดีทั้งต้องแก้ภาพลักษณ์ แล้วแบบนี้จะไปถึงเป้าหมายแลนด์สไลด์ที่ตั้งไว้ได้ยังไง เขาต้องมีเกมรุกที่แรงพอๆกันด้วยสิคะ
แน่นอนครับ และนี่คือจุดที่พรรคประชาชนทุ่มสุดตัวเลย คือการชูนโยบายที่จับต้องได้ แล้วก็แก้ปัญหาปากท้องที่คนทั่วไปรู้สึกได้จริง
ค่ะ โดยเฉพาะสองเรื่องใหญ่ที่อยู่ในสโลแกนไทยที่ไม่เทา ไทยเท่ากัน และไทยทันโลก นั่นก็คือการปราบคอร์รัปชันกับทุนสีเทา
ๆ โอเค มาเจาะเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ คิดว่าคนส่วนใหญ่เบื่อเรื่องคอร์รัปชันเต็มทีแล้ว นโยบายของเขาหน้าตาเป็นยังไงคะ
เขาพุ่งเป้าไปที่การอุดรูรั่วใหญ่ ๆ ของงบประมาณแผ่นดินเลยค่ะ ข้อแรกที่น่าสนใจมากคือ การประกาศว่าจะยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง
อืม
สำหรับสินค้าที่มีขายทั่วไป ซึ่งจากข้อมูลที่เขาเปิดเผยมาเนี่ย วิธีนี้มีมูลค่าสูงถึงปีละ สี่แสนสี่หมื่น ล้านบาท
สี่แสนสี่หมื่นล้านบาท โหย ตัวเลขมันมหาศาลมากเลยนะ
มหาศาลครับ และเป็นช่องโหว่สำคัญที่ทำให้รัฐต้องซื้อของแพงเกินจริง
แล้วนอกจากเรื่องนี้มีช่องโหว่อื่นอีกไหมคะ ที่เขาจะเข้าไปจัดการ
มีอีกครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือการยกเลิกหลักประกันซองในการประมูลงานของรัฐ เดี๋ยวคำว่าหลักประกันซองนี่มันอาจจะดูเทคนิคไปหน่อย ใช่ค่ะ ก็กำลังจะถามพอดีสำหรับคนทั่วไปหลักประกันซองนี่มันคืออะไรคะ เหมือนเงินมัดจำหรือเปล่า
ใช่เลยครับ เป็นคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบเลย มันคือเงินที่ผู้ประกอบการต้องเอาไปค้างไว้กับธนาคาร เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะไม่ทิ้งงาน
อ๋อ
แต่ปัญหาคือเงินก้อนนี้มันถูกแช่แข็งไว้เฉยๆ ไม่ได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเลย จากข้อมูลของพรรคระบุว่ามีเงินของผู้ประกอบการหายไปจากระบบ เพราะเรื่องนี้ถึงปีละ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
โห
การยกเลิกตรงนี้ก็จะช่วยปลดล็อกเงินทุนให้ธุรกิจเล็ก ๆ เข้ามาแข่งขันได้มากขึ้น และยังคาดว่าจะช่วยประหยัดงบประมาณแผ่นดินได้อีกปีละ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทด้วย
โอ้โห แค่เปลี่ยนกฎข้อเดียวมันปลดล็อกเงินได้มหาศาลขนาดนี้เลยเหรอคะ นี่คือการทำให้สนามแข่งขันมันเป็นธรรมมากขึ้นสำหรับรายย่อยด้วยสินะ น่าสนใจมาก แล้วยังมีเครื่องมืออื่นอีกไหมคะ
ยังมีอีกเป็นชุดเลยครับ เขาจะบังคับใช้มาตรฐาน ซี โอ เอส ที ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลเรื่องความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่าง เอ ไอ Red Flag คือใช้ เอ ไอ มาช่วยจับพิรุธการใช้งบที่ผิดปกติ
อืม
แล้วก็มีแผนจะผลักดันกฎหมายที่ชื่อเท่มาก คือกฎหมายคนโกงวงแตก
ชื่อเด็ดขาดมาก คนโกงวงแตก มันทำงานยังไงคะ ฟังดูเหมือนหนังฮ่องกงเลย
ฮ่าฮ่าครับ หลักการของมันคือ leniency law ครับ
อ๋อ คือให้แรงจูงใจคนในขบวนการมาชี้เป้าเพื่อนร่วมแก๊ง เพื่อแลกกับการลดโทษ
แม่นยำที่สุดเลยครับ หลักการคือแบบนั้นเลย คือสร้างความหวาดระแวงในหมู่คนโกงทำให้การรวมหัวกันทุจริตทำได้ยากขึ้น เพราะไม่รู้ว่าใครจะหักหลังใครก่อน เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดในการปราบโกงเลยครับ
ฟังดูเป็นระบบและน่าสนใจมากค่ะ แล้วอีกเรื่องที่คนบ่นกันเยอะไม่แพ้กัน คือพวกแก๊ง call center กับทุนสีเทา เรื่องนี้เขามีแผนจะจัดการยังไงคะ
ประเด็นนี้ผมว่าหลายคนน่าจะชอบนะ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อยๆ มันน่ารำคาญแล้วก็อันตรายมาก
จริงค่ะ
แนวคิดของพรรคประชาชนคือ ปัญหาที่ผ่านมาคือ หน่วยงานรัฐทำงานแบบต่างคนต่างทำข้อมูลไม่เชื่อมกัน มันเลยไล่จับได้แค่ปลายแถว อย่างบัญชีม้า
ใช่เลย จับได้ทีไรก็เป็นชาวบ้านที่ไปรับจ้างเปิดบัญชี แต่หัวหน้าใหญ่ยังลอยนวลอยู่เลย
ใช่ครับ ข้อเสนอของเขาเลยเป็นการแก้ที่ต้นตอ คือการตั้งหน่วยงานกลางชื่อ Data Bureau ขึ้นมา
Data Bureau
ครับ เพื่อทำหน้าที่เชื่อมฐานข้อมูลสำคัญสำคัญของประเทศเข้าด้วยกัน ทั้งข้อมูลการเงินจากธนาคาร ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ ข้อมูลคริปโต ไปจนถึงข้อมูลบริษัท
อ๋อ คือรวมทุกอย่างไว้ที่เดียว
ใช่ครับ พอข้อมูลทุกอย่างมาอยู่รวมกัน และวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันจะทำให้เห็นเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนได้ทั้งหมด และสามารถไล่จากบัญชีม้าไปจนถึงผู้บงการตัวจริงได้
ฟังดูแล้วเป็นนโยบายที่ทะเยอทะยานและแก้ปัญหาที่คนทั่วไปเจอในชีวิตประจำวันจริง ๆ นะคะ แต่ในขณะที่เขาวางนโยบายอนาคตไว้แบบนี้ มันก็ยังมีเรื่องในอดีตที่คนยังคาใจอยู่มาก
ครับ
คือเหตุการณ์ที่พรรคประชาชนโหวตสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายก แต่พอโหวตเสร็จกลับประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านทันที มันทำให้เกิดคำถามว่า ตกลงนี่คือการเล่นละครอะไร เป็นนั่งร้านหรือเปล่า
ประเด็นนี้ซับซ้อนและเป็นจุดที่ถูกวิจารณ์หนักที่สุดจุดหนึ่งเลยครับ ตามเอกสารและบทสัมภาษณ์ เหตุผลที่ทางพรรคให้ไว้คือ การตัดสินใจครั้งนั้นมันอยู่บนพื้นฐานของวาระของบ้านเมืองที่พวกเขาเห็นว่าสำคัญกว่าตำแหน่งรัฐมนตรี
วาระของบ้านเมือง
ครับ ซึ่งมีอยู่ สอง ข้อหลักๆ คือ หนึ่ง ผลักดันให้มีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่ เดือน และ สอง คือการเริ่มต้นกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เขายืนยันว่านี่ไม่ใช่การค้ำจุนรัฐบาล แต่เป็นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านเชิงรุก
แต่คำว่าฝ่ายค้านเชิงรุกนี่มันฟังดูเหมือนการเล่นคำทางการเมืองสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ คือในทางปฏิบัติมันก็คือการทำให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่ได้
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่ามันสร้างความสับสนอย่างมากในหมู่ผู้สนับสนุนและประชาชนทั่วไป มันเป็นกลยุทธ์ที่ต้องอธิบายเยอะและเข้าใจยาก
แล้วเขาแก้เกมนี้ยังไงคะ
พรรคเลยต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขาจึงออก checklist เฝ้าระวังมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นจริง ๆ ไม่ได้ปล่อยผ่าน
เช็คลิสต์เฝ้าระวังนี่มีอะไรบ้างคะที่เขาจับตาเป็นพิเศษ
หลักๆ เลยคือการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพราะพวกเขามองว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดการแทรกแซงในคดีสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
พรรคประชาชนมองว่าระยะเวลา สี่ เดือนก่อนยุบสภาที่ตกลงกันไว้คือ กลไกจำกัดความเสียหาย และยืนยันว่าถ้าเจอหลักฐานการทุจริต ก็พร้อมจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที
เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นฝ่ายค้านของจริง
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นนั่งร้านให้ใคร
สรุปแล้ว ภาพรวมทั้งหมดของพรรคประชาชนก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะคะ ด้านหนึ่งก็ชูนโยบายปฏิรูปโครงสร้างที่น่าสนใจมาก แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องแบกรับมรดกทางกฎหมายที่เสี่ยงจะระเบิดได้ทุกเมื่อ
ครับ และยังต้องต่อสู้กับภาพลักษณ์ที่ถูกโจมตีว่าขัดกับกระแสหลักของสังคมด้วย
สถานการณ์ตอนนี้มันเลยยังสูสีมาก
ใช่ครับ ข้อมูลจากโพลก็สะท้อนภาพนี้ชัดเจน พรรคประชาชนอาจจะมีคะแนนนิยมในระบบบัญชีรายชื่อที่สูงมาก แต่ในขณะเดียวกัน ผลสำรวจก็ชี้ว่าคนมองพรรคภูมิใจไทยว่ามีความพร้อมในการเป็นรัฐบาลมากกว่า มีเครือข่ายและทัพทรัพยากรที่พร้อมกว่า ซึ่งเป็นจุดแข็งที่มองข้ามไม่ได้เลย
มาถึงตรงนี้แล้วมันก็เหมือนจะเหลือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดทิ้งไว้ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ละคนต้องไปขบคิดกันเอง
ถูกต้องครับ คำถามสำคัญที่ทุกคนต้องตอบกับตัวเองในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือ จะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างข้อเสนอเพื่อการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ที่อาจจะดูน่าตื่นเต้น แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงทางอุดมการณ์และความไม่แน่นอนทางกฎหมาย
กับอีกทางเลือกหนึ่งที่ถูกนำเสนอในฐานะ ความมั่นคงและประสบการณ์ ซึ่งอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหวือหวา แต่อยู่ภายใต้กรอบความคิดแบบชาตินิยมที่คนส่วนหนึ่งรู้สึกอุ่นใจและคุ้นเคยมากกว่า เป็นทางเลือกที่ไม่ง่ายเลยจริง ๆ ค่ะ
ไม่ใช่ทางเลือกที่ง่ายเลยครับ และคำตอบของแต่ละคนต่อคำถามนี้แหละ ที่จะรวมกันเป็นเสียงสวรรค์ และเป็นตัวกำหนดทิศทางของประเทศไทยในอีกหลายปีข้างหน้าอย่างแท้จริง